ดีนะคะทุกๆคนวันนี้เรามาให้ดาวโจนส์นะคะ วันนี้ดาวโจนส์เด่นมากมายนะคะ10บนอยู่ที่ 2 5 2 5 3 6 2 5 3 6 2 5 3 6 1 ค่ะ10บนนะคะ2 5 3 6 1ทั้งธรรมดาแล้วก็ VIP นะคะ รวมนะคะ แล้วก็จะเจาะให้นะคะ เจาะให้8ชุดนะคะ8ชุดก็อยู่ที่8ชุดนะคะ52ค่ะ52 18นะคะ18 13 18 13นะคะอันนี้3 18 13 3คือ8 8คือ3นะคะ18 13แล้วก็1 4 6แล้วก็4 2 2 4ค่ะ2 4แล้วก็6 4ค่ะ นี่คือจับเด่นๆให้นะคะ2 4 2 6นะคะ2 4 2 6นี่จับเด่นให้นะคะ แล้วก็6 1เอาหรือยังคะ แล้วก็6 1ค่ะ6 1 1 6นะคะ6 1แล้วก็5 1ค่ะ นี่คือจับเด่นให้นะคะ51นะคะตัวนี้ เด่นมากมายนะคะ518นะคะ518กับ512นะคะ518 512นะคะตัวนี้เด่นๆของเขา แล้วก็1 6 4นะคะ1 6 4 1 4 2นะคะ1 4 2 4 2 1นะคะ นี่เลยค่ะเลขที่จะไปหนีเรานะคะ นะ518แล้วก็517ค่ะตัวนี้ มันจะหนีเป็น517นะคะ จับนี้ให้นะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเลขที่มันน่าจะมานะคะ3ตัว จะจับ10บนเอาเผื่อมันไป100แล้วไป10นะคะเราจัดให้แล้วนะคะ เลขที่น่าจะหนีตัวหนึ่งกันนะคะ กันก็36 39นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเขาปรับระดับก่อน นี้ก็ง่วงนะคะตาจะปิดนะคะ ถ้าไม่ได้ร้องเพลงนี่ง่วงตาจะปิดก็เลย เป็นร้องเพลงนะคะ ตัวนี้นะคะกันให้36กับ39นะคะ กันนะคะกันเจาะ39 36นะคะ39 36 37ค่ะ ตัวนี้เลยกันนะคะ39 36 37นะคะ ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะบุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนค่ะนะ จัดทำเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ผิดถูกขออภัยนะคะตัวนี้ นะ ดาวโจนส์คืนนี้นะคะ นะตามนี้เลย นะคะ นี่เลยค่ะ นะ ตามนี้เลยนะคะ นะ ก็ ชุดละ6นี่ อย่างนี้ถอยไม่ได้ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้จัดที่นี่ ถอยได้แล้ว นี่ตามนี้เลยค่ะ นะขอให้ได้ขอให้โดนนะคะ มาวาสนาเกิดนะคะบ๊ายบาย มาต่อกันนะคะสามรัฐนะคะ